มันมีประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ถูก raise โดยนายอาร์ม Cast by นายอาร์มหรือพี่อาร์มของเรานั่นเอง เขาโพสต์ใน X นะครับว่ากูงงว่า elonmusk เล่น poe สอง ไปไกลกว่ากูได้ยังไงวะ ซี อี โอ สาม บริษัทเทียบกับพนักงานประจำ ซึ่งเป็นประเด็นคำถามที่น่าสนใจมาก เพราะว่า poe สอง ครับ หรือ Path of Exile สอง เป็นเกมที่คุณต้องเน้นการฟาร์มเยอะมากๆ ถ้าคุณเคยเล่นก็จะเข้าใจ แล้วนอกจากการเล่นที่ต้องฟาร์มหนักๆ มันยังมีโหมดแยกกันด้วยครับ อย่างเช่น Softcore หรือโหมด Standard คือถ้าคุณตายคุณก็เกิดใหม่ไม่มีปัญหาอะไร กับโหมด Hardcore ครับ คือถ้าตัวละครของคุณตายแล้วมันจะตายไปเลยกลายไปเกิดใหม่ที่โหมด Standard แทน เป็นโหมดที่ตายได้แล้วตายได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ และ elonmusk เฮียแกเนี่ยดันเล่นในโหมด Hardcore เล่นในโหมด Hardcore ไม่พอเลเวลแกครับติด Top Ranking ซะด้วย เรื่องราวมันเป็นยังไงครับ ผมก็เลยไป search ข้อมูลมาเพิ่ม แล้วก็มีคนทำคลิป อ่าล้อเลียนพี่แกอยู่ เพราะว่าพี่แกเคย live stream สดโชว์ฝีมือครับว่าโอ้กูเล่น Path of Exile สอง ด้วยตัวเอง กูเล่นโหมด Hardcore โชว์ฝีมือ ยิงสายฟ้าเคลียร์แบบปิ้วปิ้วปิ้วด้วยตัวเองนะครับ และผมก็ไปทำข้อมูลมา สุดท้ายแล้วก็รู้ว่า elonmusk เอ็งแปลกๆแล้วว่ะ สวัสดีครับผมประชาชน NPC Gatip เองนะครับ วันนี้ก็มีประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ค่อนข้างเรียกว่าเรียกเสียงฮาให้กับแฟนๆชาวอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะแฟนๆชาวเกม Path of Exile สอง ด้วยนะครับ เรามาทวนกันก่อนสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ครับอ่ะเรื่องของ elonmusk elonmusk เขาผมว่าหลายๆคนก็รู้แหละอ่ะแทบจะทุกคนก็รู้แหละ แกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังของอินเทอร์เน็ตปัจจุบัน แบบอินฟลูเอนเซอร์ที่แบบรู้จักกัน worldwide เลยนะ แล้วก็มีเป็นหนึ่งในเศรษฐีที่รวยติดอันดับโลกนะครับ และแกก็ชอบแบบทวิตในเป็นเจ้าของ Twitter ที่เปลี่ยนชื่อเป็น X และแกก็ชอบแบบทวิตใน X บ่อยมาก ซึ่งเฮียอีลอนเนี่ยไม่รู้ว่าคนอื่นจะรู้หรือเปล่า แต่เฮียอีลอนเขาเป็นคนที่ชอบ เอ อาร์ พี จี ตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนเลยครับ สมัยที่ Diablo สี่ เพิ่งเปิดครับเฮียแกก็เข้าไปเล่น แล้วก็หลังจากเกมมันเล่นไปเรื่อยๆ เฮียเฮีย elonmusk เนี่ยเขาก็โพสต์ว่าเออกูเป็นผู้เล่นติด Top Ranking เอ่อ top เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้ top สิบ หรือ top ยี่สิบ ของ Diablo สี่ เนี่ยแหละ คนก็บอก โอ้โหเฮียอีลอนทำได้ทุกอย่างขนาดนั้นเก่งขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหเฮียทำได้ไงเนี่ยเฮียการบริษัทเยอะขนาดนั้นยังแบบไปติด Top Ranking top ยี่สิบ ของเกม Diablo สี่ ได้ยังไง เอ อาร์ พี จี คนก็บอกโอ้โหว้าวกัน แต่สมัยนั้นผมก็ยังแบบเฉยๆ เพราะว่าตอนที่เฮียแกโพสต์เรื่อง Leaderboard ของ Path of Exile เอ้ยของ Diablo สี่ อะครับ สมัยนั้นคนเล่นมันน้อยลงเรื่อยๆแล้ว คนแบบว่าเพราะว่าการปรับ patch ที่ห่วยของ Blizzard เหมือนเดิมมา Blizzard แม่งปรับ patch ได้ห่วยตลอดทำให้คนเล่น Diablo สี่ น้อยลงเรื่อยๆเลยครับ ก็จะมีแต่คนที่ชอบเล่น เอ อาร์ พี จี ส่วนหลายส่วนใหญ่ที่เล่น ผมก็เลิกไปนานแล้ว แต่ตัดมาที่ Path of Exile สอง ครับ อันนี้มันแน่นอน เพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดเมื่อเดือนที่แล้วครับธันวาคม ต้นเดือนที่แล้ว คนเล่นยังเยอะเลยนะครับ peak สุดก็ประมาณ หนึ่งล้านคนต่อวันใน stream นะครับออนไลน์พร้อมกัน และเฮียแกครับ ได้ stream ครับ วันที่ สามสิบ ธันวาคม ปีที่แล้วอะเนาะเขาก็ stream โชว์ว่าเออเขาทำอะไรมาบ้างเขาเป็นใครเล่นอาชีพอะไรแต่ไม่บอกชื่อนะบอกว่าอาชีพอะไรโชว์เคลียร์ map ในเกมดูครับซึ่งผมก็โอ้โฮไอ้เหี้ยเป็นแบบว่าขนาดนั้นเลยเหรอแล้ว Path of Exile สอง ครับต้องทวนความทรงจำอีกนิดหนึ่ง Path of Exile สอง ครับก็เป็นเกม เอ อาร์ พี จี เช่นเดียวกับ Diablo สี่ ครับเป็นเกมที่ถ้าคุณไม่รู้จักคือมันต้องเน้นการฟาร์มเยอะมากๆและเกมเนี้ยครับมันจะมี สอง โหมดเป็นหลัก โหมดแรกคือ Standard ครับที่ผมเล่าไปเมื่อ Intro คือถ้าคุณตายในโหมดเนี้ยมันก็ไม่เป็นไร คุณก็แค่เสีย อี เอ็กซ์ พี ใน late game นะ แล้วคุณก็เกิดใหม่มาเล่นเรื่อยๆ กับโหมด Hardcore ครับ คือโหมดเฟ้นหาเกมเมอร์ที่แท้จริง โหมดที่แบบผมไม่กล้าเล่นด้วยซ้ำมาขนาดโอ้โฮขนาดผมติดเกมมาทั้งชีวิตผมยังไม่กล้าเล่น เพราะโหมดนี้ครับ คือถ้าคุณตายแค่ครั้งเดียว ตัวละครของคุณจะหายไปจากโหมด Hardcore แล้วไปที่โหมด Standard ทันที ก็เหมือนคนเรามีหนึ่งชีวิต คุณตายแล้วเกมก็ over ทันทีครับ โหมด Hardcore คือแบบสุดยอดมาก ใครที่เล่นโหมด Hardcore ผมนับถือทุกคนครับ ผมไม่กล้า ทีนี้ครับ คือเฮีย elonmusk ครับก็มามาโชว์พลังโหมด Hardcore ตอน live stream วันที่ สามสิบ ธันวาคม โชว์การ build โชว์การวิ่ง map ครับ แต่ไม่ว่ายังไงครับในการ live stream ครั้งนั้นใน X ครับ ไม่มีใครรู้ว่าเฮียแกชื่ออะไรครับ แต่แน่นอนว่าชาวเน็ตครับมันชาวเน็ตมันขี้เสือกอยู่แล้วเขาก็ไปหามา จนผมได้รู้ว่าปัจจุบันครับ elonmusk ครับ ไอ ดี ที่ elonmusk เล่นนะครับ ติดอันดับ สิบเอ็ด ของโหมด Hardcore ด้วยตัวละครที่มีชื่อว่า Perseverance อาชีพ Invoker Level เก้าสิบเจ็ด ครับ แต่ที่คุณเห็นนั่นแหละ ตามที่คุณเห็นปัจจุบันคือตัวละครตายไปแล้ว หมายความว่ายังไง หมายความว่าตอนนี้ตัวละครตัวนี้ครับถูกย้ายกลับที่โหมด Standard เรียบร้อยแล้ว แต่เราย้อนเวลากันหน่อย ย้อนเวลาตอนที่คนเขาทำคลิปให้ดูครับบอกว่าตอนนี้คนเขายังจับเอ่อดูว่าดูรายชื่อนี้ได้ เขาจะรู้ว่าตัวละครนี้ยังไม่ตายครับ เพราะว่ามันตัวละครนี้ครับ ของตัวละครของ elonmusk เนี่ยมันน่าจะเพิ่งตายไปไม่วันนี้ก็น่าจะวันนี้เลยแหละ เพราะว่าเมื่อวานครับที่ผมมีคลิปของฝรั่งออกมาใหม่เขายังไม่ตายนะ แต่ปัจจุบันตายแล้วเรียบร้อย ทีนี้ครับเราก็จะมาเข้าสู่เนื้อหาหลักว่าทำไมครับ elonmusk แกเป็น ซี อี โอ ถึงสามบริษัทมีงานโคตรจะยุ่ง แล้วก็มีถ้าคุณไปอ่าน schedule ที่ elonmusk เคยโพสต์นะบอกโอ้ตื่นเช้ามาอ่านหนังสือพิมพ์อ่านอีเมลเล่นกับลูก คนที่มีเวลา schedule ที่บอกว่าแน่นขนาดเนี้ยเฮียแกเอาเวลาไหนมาเล่นกัน ก็เนื้อหาอยู่ในคลิปครับนี่ให้ผมสรุปเลยนะครับ เนื้อหาในคลิปให้ผมสรุปเลยก็คือ ผมว่า elonmusk ก็จ้างคนเล่นนั่นแหละ ใช้เงินแก้ปัญหา เพราะเขาก็เป็นคนเศรษฐีหมื่นล้านอะนะล้านล้านดอลลาร์นะเขาก็ใช้เงินแก้ปัญหากับการจ้างผู้เล่นคนอื่นมาเล่นตัว Account เอง หรือว่าให้คนอื่นไปเอ่อสร้าง Account แล้วก็เอ่อฟาร์มให้เขา boost ไอ ดี ของเขาขึ้นไปนะครับ ถามว่าการ boost ไอ ดี หรือการจ้างคนอื่นเล่นมันผิดไหมจริงๆ มันครึ่งๆอะครับมันก็ไม่ผิดนะ เพราะว่าอย่างรุ่นพี่ผมไม่รู้จักเองไม่ใช่คนรวยแบบ elonmusk เขาก็ มีการจ้างไปเล่นตอนที่เขาทำงานจ้างคนอื่นที่ว่างงานไปเล่นแทนนะครับ ก็จ้างเงินแล้วก็เอาไป boost level ต่างๆ นานา แต่สิ่งที่ผมคิดว่ามันน่าเอามาทำคลิปวันนี้ซะเหลือเกินก็คือสิ่งที่ elonmusk ครับ พยายามโชว์ตัวเองว่า เฮ้ย กูเล่นเกม poe สอง Path of Exile สอง เป็นกูแบบโหเซียนมาก ติดอันดับ hardcore กูนี่แบบเทพ ก็เลยมาเล่นแบบ stream โชว์ด้วย ซึ่งจุดนี้แหละครับที่ทำให้เหล่าชาวเน็ต อย่างเช่นแฟนๆชาว poe สอง ครับ สตรีมเมอร์ชาว poe สอง เขาก็มา โอ้โห มาจับไตจับจุดละเอียดว่า elonmusk ว่ามึงมั่วละ ซึ่งคลิปนี้ครับผมก็จะมาดูนี่ด้วย <coughs> อ่ะ ยกตัวอย่างแรกครับ ที่คนเขาเป็นคลิปที่ดังที่สุดที่คนที่เป็นผู้เล่น poe สอง ครับเขาจับไตนะครับว่าอ่า elonmusk ครับเขาไม่ได้เก่งหรอก ไม่ได้เคยเล่น poe สอง ด้วย เขาแค่เหมือนเอา ไอ ดี คนอื่นมาเล่นนะครับ เขาก็สร้างจุดสังเกตไว้มากมายครับ ถ้าให้ผมสรุปเลยก็มีขึ้นอย่างที่คุณเห็นในหน้าจอครับ อย่างเช่นว่ามี stash ที่เขียนไว้ว่าแบบแผนที่ของอีลอน มี stash ที่เขียนว่าเอ่อของเตรียมไว้ให้อีลอนต่างๆนานา ไม่มี loot filter ไม่มีการเอ่อไม่มีการ skill play ที่เหมาะสมสำหรับคนที่อยู่ระดับ hardcore ติด top ranking ได้ แล้วก็ไม่มีไม่มีการเข้าใจตัวเกมอย่างถูกต้องต่างๆ นานานะครับสมมติอ่าถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆ สรุปครับก็ฟันธงนะครับว่าอีลอนแกไปจ้างมาจริงๆนะครับ คือไม่มีหลักฐานแบบชัดเจนเห็นสลิปเงินเดือนเห็นแบบว่า เห็นรายชื่อคนอื่นที่เล่น แต่ในฐานะผู้เล่น poe สอง ครับ ถ้าคุณดูคลิปที่เขาจับผิด คุณก็จะเข้าใจเลยว่ามันอีลอนอีลอนมัสก์เขาไม่ได้เล่นจริงๆ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะ ทีนี้ครับ มันก็มีประเด็นที่น่าสนใจต่อว่าทำไมอีลอนต้องทำอย่างนี้ว่าทำไมอีลอนต้องโกหกว่าตัวเองเล่นเกมเก่ง หรือทำไมอีลอนต้องโกหกว่าตัวเองแบบว่าเป็นเซียน poe สอง หรือว่าชอบเล่นเกมด้วยทั้งที่ตัวเองน่าจะมาเล่นแค่นิดหน่อยมาโชว์นิดหน่อย คนก็บอกว่าเพราะว่า elonmusk ครับพยายามจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่เหมาะกับ Gen Z Gen แบบว่าต่อไปต่อไป Gen อ่าคนรุ่นใหม่ที่เล่นเกมด้วยดูอนิเมะด้วย เพราะบางครั้งแกก็โพสต์เกี่ยวกับเรื่องอนิเมะ Full Metal Alchemist เปลี่ยนโปรไฟล์ แล้วนี่แกแกเองก็พยายามอาจจะพยายามตัวให้เหมือนแบบเหมือนชาวเราชาวเราครับที่เป็นเกมเมอร์เล่น Path of Exile สอง ไปด้วยนะครับ ซึ่งมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอ่าจริงๆแล้ว elonmusk แกต้องการอะไร ทางด้านคนที่โจมตี elonmusk เขาก็เสนอประเด็นว่าเฮ้ยขนาดเล่นเกมมึงยังโกหกกันแบบนี้ แล้วเรื่องอื่นๆน่ะอย่างเช่นเรื่อง Engineer ของเอ่อ SpaceX ต่างๆ เรื่อง Tesla X เรื่องคอมเรื่องแบบว่า เรื่องเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า มันจะโกหกขนาดไหนขนาดเรื่องโง่ๆอย่างเรื่องเล่นเกมอะมึงยังจะโกหกเลยแค่บอกเขาจ้างมาก็จบแล้วเพราะไม่มีใครว่าอะไรก็เอ็งรวยอยู่แล้วนี่จะจ้างมาก็ไม่แปลกแต่จะโกหกว่าเล่นเองทำไมเล่นเก่งเองทำไม มันก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจเยอะแยะครับ สุดท้ายแล้วก็มีคอมเมนต์ที่ผมยกให้เป็นคอมเมนต์จบคลิปครับ เขาบอกว่า elonmusk ครับเฮียแกก็นั่ง ณ ไอตอนที่เฮียแก stream ไอ PoE สอง วันที่ สามสิบ ธันวาคมปีที่แล้วนะครับ เฮียแกเล่นบนแล็ปท็อปบนเครื่องบินโดยใช้อินเทอร์เน็ตรูปแบบแบบ Starlink นะครับ ที่ เอ่อ SpaceX พัฒนามา Starlink ก็คือการเล่นอินเทอร์เน็ตรูปแบบความไวสูงที่ไม่ว่าคุณจะเล่นที่ไหนบนโลกก็จะมีความเร็วที่สูงมาก เป็นการโชว์ศักยภาพอย่างหนึ่งของ เอ่อ การเล่น PoE สอง โชว์บนเครื่องบินครับ เป็นการโชว์ โชว์ศักยภาพอย่างหนึ่งของ Starlink เป็นไปได้ไหมว่า elonmusk จริงๆเขาไม่ได้สนหาอะไรเลยเกี่ยวกับเกม เขาแค่จะโชว์เกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ที่เขาคิดค้นขึ้นอย่าง Starlink แล้วก็โชว์เล่นเกมบนแล็ปท็อปบนเครื่องบินว่าเออ Starlink กูดีจริงๆ มาแค่โฆษณาเท่านั้น เอาประมาณนะครับ คุณคิดเห็นยังไงบ้างกับไอ้ elonmusk แกโกหก ผมส่วนตัวผมก็เฉยๆนะ <laughs> คือแกก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วแหละ แล้วก็คน คนเฮียแกมันรวยเนาะ จะทำอะไรก็ได้ แต่นั่นแหละ มันก็เป็นประเด็นโจมตีที่น่าสนใจเหมือนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ